สวัสดีค่ะ พบกันในสวนนะคะ คลิปนี้มาเก็บแตงนะ มาเก็บแตงยักษ์ค่ะ แตงไซส์เล็ก <laughs> เป็นแตงพันธุ์เล็กแต่ไซส์ยักษ์ แตงพันธุ์เล็กแต่ไซส์ยักษ์ เพราะว่าเราไม่เก็บมันกินสักที โอ้ย ขั้วเหนียวมากเลย ขั้วเหนียวมากเลย ทำไงดีเนี่ย จะทำ จะทำยังไงดีเนี่ย มันไม่ยอมหลุดอ่ะ ว้าย <laughs> นี่หลุดมาแล้ว เดี๋ยวเราจะพยายามเก็บหมดเลยนะ เก็บหมดเลยนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ช่วงนี้อุณหภูมิมันไม่น่าไว้ใจค่ะ เราจะเก็บหมดเลย ลูกเดียวก็เกือบเต็มตะกร้าแล้วเนี่ย ลูกใหญ่ๆเก็บมาหมดเลยนะ เพราะว่ากลัวอุณหภูมิมันจะแตะศูนย์แล้วแตงของเราก็จะเสียหมดนะ เดี๋ยวมันเปื้อนดินนะเนี่ย ทำแบบนี้ มาถูกับหญ้า ถูกับหญ้านิดนึง ทำความสะอาดไปในตัว ลูกเล็กเอาไว้ก่อน ลูกใหญ่เราจะเก็บมาเลยนะ เนื่องจากว่าลูกใหญ่นี่เขาเริ่มแก่แล้วด้วย ก็สามารถ เก็บได้เลย ไม่ต้องรอแล้ว อุ้ย เก็บไม่ถึงทำไงดีตรงนั้น โอ้ย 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 แป๊บนึง แป๊บนึงนะ ต้องพยายาม พยายาม ฝ่าดงไอ้นี่ ฝ่าดงไอ้ดอกดาวเรืองเข้าไป นี่ค่ะ เดี๋ยว เอา นี่ ตรงนั้นอีกลูกหนึ่ง โอ้ย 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 หู แตง ดูนี่ค่ะ มีแต่ลูกใหญ่ๆอ่ะ อุ้ย ยังไม่หมด <laughs> ตรงนี้ก็มีนี่ เดี๋ยวเก็บเลยนะ เพราะว่า อุณหภูมิไม่น่าไว้ใจช่วงนี้ วันดีคืนดีมันจะแตะศูนย์แล้วแตงของเราก็จะ เอ่อเสียค่ะ มันจะเปื่อย นี่ นี่ ยังไม่หมดนะ นี่ จริงๆมันยังไม่หมดนะ แต่ว่าเอาแค่นี้ แค่นี้ก็น่าจะพอมั้ง ตรงนู้นเหลืออยู่หนึ่งลูกนะ หนึ่งลูกตรงนั้น แล้วก็หนึ่งลูกตรงนั้น มันเข้าลำบากเอาแค่นี้พอ โอ้โห โอ้โห หนักมากเลย <laughs> หนักมากเลย โอ้โห น้ำหนักไม่น่าจะต่ำกว่าสามโล หนักมากเลย ฮู้ วันนี้อากาศเย็นมาก เย็นมากๆเลย อุณหภูมิสูงสุดคิดว่าสิบองศาค่ะ เดี๋ยวเราจะลวดเก็บซุกินี่ ซุกินี่ลูกนี้นะ ต้องเก็บก่อนแก่ค่ะ มันโตกำลังน่ากินอ่ะ นี่ ใหญ่เท่าแขนเท่าขานะ ชมดอกไม้ไปด้วยนะ ระหว่างเดินออก ดาวกระจายก็ยังคงระยิบระยับ เต็มสวนเหมือนเดิมนะ รู้สึกว่าเขาจะทนทานต่อความหนาวอยู่นะ ดาวกระจาย